Konichiwa นี่คือรถไฟ KIHA 183 รถไฟดีเซลราง หรือ Diesel Multiple Unit เหมือนกับ sprinter และ Daewoo เดิมทีรถไฟ KIHA 183 นี้ให้บริการผู้โดยสารในประเทศญี่ปุ่น เริ่มให้บริการครั้งแรกในปี 1979 ความโดดเด่นไม่เหมือนใครของ KIHA 183 คือการยกห้องคนขับไปไว้ชั้น 2 แล้วทำด้านหน้าเรียบ ออกแบบเพื่อการใช้งานในพื้นที่ซึ่งมีหิมะมากเป็นพิเศษของเกาะฮอกไกโด ตัวรถแต่ละคันมีเครื่องยนต์ชนิด Turbo-Diesel ใช้ความเร็วสูงสุด 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากญี่ปุ่นสู่ประเทศไทย การเดินทางครั้งใหม่ของรถไฟ KIHA 183 กำลังจะเริ่มต้นที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ทีมช่างและวิศวกรรถไฟที่มีความเชี่ยวชาญทำการตรวจสอบและปรับปรุงรถไฟ KIHA 183 ทั้งด้านวิศวกรรม การตกแต่ง และความเรียบร้อยในห้องโดยสาร เพื่อให้มั่นใจว่ารถไฟ KIHA 183 อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตามมาตรฐานสูงสุด แม้ว่ารถไฟในประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทยจะเป็น Narrow Gauge เหมือนกัน แต่ก็มีความกว้างต่างกัน จึงต้องมีการปรับขนาดด้วยการบีบอัดตัวล้อ ด้วย pressing machine เข้ามาข้างละประมาณ 3 เซนติเมตร แล้วจึงส่งไปกลึงให้โปรไฟล์ของล้อ หรือระนาบเอียงของตัวบังใบล้อ ให้มีระยะลาดเอียง เท่ากับมาตรฐานรางรถไฟในประเทศไทย นอกจากนั้นเพลาล้อและแคร่ยังได้รับการแก้ไขให้เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกัน ทีมช่างและวิศวกรมีการตรวจสอบและซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ให้เป็นไปตามมาตรฐาน เพื่อให้มั่นใจว่าทุกชิ้นส่วนอยู่ในสภาพสมบูรณ์แข็งแรง ไม่หักหรือชำรุด มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่ของเครื่องยนต์ เช่น คอมเพรสเซอร์ เครื่องห้ามล้อ และสายพานในการขับเคลื่อน มีการทำความสะอาดเครื่องยนต์ เช่นการทำ flushing ล้างภายใน เพื่อให้รถไฟ KIHA สามารถขับเคลื่อนได้เต็มสมรรถนะ ท่ามกลางสภาพอากาศร้อนในประเทศไทย จึงต้องมีการดัดแปลง oil pump ให้ระบบระบายความร้อนทำงานได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบปรับอากาศ โดยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำความเย็นในห้องขับและห้องโดยสาร เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานโครงสร้างบรรทุกของรถไฟ Loading Gauge จึงต้องมีการปรับลดความสูงของตัวรถให้ไม่เกิน 4.05 เมตร โดยการย้ายโคมไฟจากด้านบนมาติดตั้งบริเวณด้านหน้ารถ ประตูขึ้นลงได้รับการดัดแปลงให้สามารถใช้งานกับชานต่ำได้ การทำสีรถใช้ลวดลายสีดั้งเดิม อันเป็นเอกลักษณ์ของรถไฟ KIHA 183 โดยเพิ่มสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเข้าไป ประกอบด้วย SRT State Railway of Thailand ภายในตัวรถมีการเพิ่มตัวหนังสือภาษาอังกฤษ ภายในห้องโดยสารมีการตรวจเช็คสิ่งอำนวยความสะดวก ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน เบาะที่นั่งหุ้มกำมะหยี่ขนาดใหญ่ มีระยะเหยียดดี โครงสร้างแข็งแรง สามารถหมุนได้ 360 องศา มีถาดอาหารติดทุกที่เก้าอี้ด้านหลัง มีการทำความสะอาดด้วยการอัดน้ำยาเข้า และดูดสิ่งสกปรกตกค้างออกมา แล้วฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ และอบโอโซน ห้องน้ำเป็นระบบปิด มีการตรวจสอบท่อลม ซีลยาง ระบบการทำความสะอาด และระบบน้ำเซ็นเซอร์อัตโนมัติ ในปัจจุบันมีรถไฟ KIHA 183 ที่ผ่านการตรวจสอบและซ่อมบำรุงแล้วเสร็จจำนวน 4 คัน โดยเป็นรถที่มีห้องขับ 2 คัน และรถโดยสารไม่มีห้องขับ 2 คัน รถที่ผ่านการซ่อมบำรุงเสร็จเรียบร้อย จะถูกนำไปทดสอบการเดินรถ และเก็บข้อมูล โดยศูนย์วิศวกรรมเครื่องกล เข้ามาทำข้อมูลเชิงสถิติ เพื่อให้มั่นใจว่ารถไฟ KIHA 183 มีความสมบูรณ์ พร้อมมอบการเดินทางที่ปลอดภัยให้แก่ผู้โดยสาร จากนั้นรถไฟ KIHA 183 จะออกให้บริการในรูปแบบรถท่องเที่ยวระยะสั้น ในเส้นทางไปกลับไม่เกิน 300 กิโลเมตร โดยนำมาทดลองให้บริการภายในปี 2565 นี้ จากฮอกไกโดสู่ประเทศไทย การเดินทางครั้งใหม่ของรถไฟ KIHA กำลังจะเริ่มต้นขึ้นเร็วๆนี้ การรถไฟแห่งประเทศไทย